เราเราวันนี้เราจะ ไก่ย่างส้มตำครับปีใหม่เราฉลองกันที่บ้านครับ
สองอย่างครับ
ครับผมสองอย่างครับ อาจารย์สวยดีครับ เดี๋ยวรอเตาติดครับรอเตาติดแล้วเรามาชมกันทีเดียวตอนย่างอีกทีนะครับผมไป เราก็จะมาย่างไก่กันแล้วครับ ไก่ของเราก็ชิ้นใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย ลงชิ้นที่สองแล้วครับโอ้ยแสบตา เดี๋ยวเราค่อยมากลับทีละชิ้นทีละชิ้นครับโอ้เดี๋ยวเราค่อยมากลับเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆโอ้โหจะไม่ไหวฟันโอ้ยไก่ย่างของเราก็หอมอร่อยเหมือนกันเนี่ย ไม่แล้วไอ้สัตว์เอ้ยฟันท่วมแล้ว ไก่กู ไก่เรา ก็จะไหม้แล้วนะครับเนี่ย ไฟมันแรงไหมครับไฟมันแรงไหม ผมจะใช้พลังมือผมจะหยิบไก่โดยไก่ร้อนๆนะผมเรียนจากวัดเส้าหลินมาเพื่อนน้องๆหนูอย่าทำนะครับ ครบว่า งอ งอโอ้ยร้อนเหมือนกันนะเนี่ย
ไม่ลงพื้นเลยกี้
อืมโอ้ยไหม้ครับ มันต้องไฟมันแรงไปครับไฟมันแรงไป ไฟมันแรงไปครับไฟมันแรงไปเดี๋ยวเรามาดูกันเรื่อยๆนะว่าไก่เราจะย่างจะสุกจะอะไรโอ้โหแต่ว่า พอมันไหม้มันก็หอมนะผมว่าไฟมันแรงไปแน่เลยเนาะ ไฟมันจะแรงไปอยู่นะครับ ตะกี้ผมก็โชว์พลังวิชายยุทธ จับไก่ไฟด้วยมือเปล่าว้าว
วิทย์เลยนะ
วิชาเยอะ
ดูวิทยุ
บูลลี่กูซะแล้วนะเนี่ยไอ้มือกล้อง นะครับนี่มาดูผลงานไก่ที่เราย่างกันไว้นี่ โอ้ยน่ากินสุดๆครับ มาเรามาต่อด้วย ตำบักหุ่ง ว้าว อย่างแรกครับที่เราต้องใส่กระเทียมครับกระเทียมไม่ต้องเยอะครับ สองสามเม็ดพอ กับ พริกแห้งครับ พริกแห้งสัก หกเม็ดแล้วกัน กินเผ็ดแล้วครับตากล้องกินเผ็ดป่ะ
ก็นิด
ครับผม แล้วก็ตำครับ ตำพอแหลกเนาะพอหยับหยับ มะเขือเทศครับ ดีต่อสุขภาพใส่ไปครับ ตำบี้บี้นะครับให้น้ำ <laughs> น้ำแหลกครับ ขอสุขสันต์วันปีใหม่กับเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ มาเรามาเริ่มปรุงกันเลยดีกว่า มะนาวครับ เอาไปเลย สองกลีบแล้ว สามครับผม มะนาวหนึ่งลูกครับใส่ไปอืม มะนาวหนึ่งลูก น้ำมะขามเปียกครับ หนึ่งทัพพีนะครับ อืม อืม
เยอะ
เรียบร้อยครับ เข้าตัว อือหือพึ่งเลย เล่นกูแล้ว
เค็มกันเลยทีเดียว
ครับ นี่ครับ หนึ่งช้อนครับ น้ำตาลปี๊บครับ หนึ่งช้อนครับ หนึ่งทัพพีหนึ่งทัพพีหนึ่งทัพพีแล้วกันอืม อืมครับ บีเข้าไปครับ อื้อหือกลิ่นมาแล้ว โอ้ เด็ดเลยครับครกนี้เด็ดเลยเด็ดเลยขอบอกจริงเด็ดเลย ยำหมูยอนะครับ อืม อือ อันนี้เอาเก็บไว้เติมนะอย่ามาทิ้ง นั่งนั่งเป็นประธานไง ฮัลโหลครับตอนนี้คุณอยู่กับช่อง Hello Ton นี่ครับวันนี้กับข้าวของฝันปีใหม่ของพวกเราก็ ประมาณนี้ครับ ใหญ่โตโอหังเลยโอ้ย มียำหมูยอนะครับไก่ย่างครับส้มตำครับ นี่ตำปลาร้าครับอันนี้ยำผักบุ้งครับแล้วก็ไก่ย่างครับผม อ่ะครับ เราจะมาแดกกันกับคนหัวขวยครับผม อืมยกนิ้วครับ เดี๋ยวก็ เดี๋ยวพวกผมก็จะขอสวาปามก่อนนะครับเพราะมันไม่มีใครถือกล้องเดี๋ยวเรากินกันเสร็จ เดี๋ยวเราเจอกันต่อเพื่อนๆ
Two hours later.
เที่ยงครับ เก่งแล้วมึงจะดูอะไรกันนักได้สัตว์ไอเด็กเหี้ย โอ้โหเหี้ยตัดผมหล่อเลยถ่ายก่อนเลยเฮ้ยแม่งตัดผมหล่อว่ะ เฮ้ยผมเลยซื้อบัตร ตัดผมหล่อว่ะนิวนี่ โอ้ย กินอะไรกินอะไรยัง เอาละครับสวัสดีครับผมก็ขอ Happy New Year กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนด้วยครับที่ติดตามดูช่องผมอยู่แน่นอนอยู่แล้วครับผมนี่ และเวลาตอนนี้ก็เวลาขึ้นปีใหม่ของวันใหม่นะครับ น้องๆก็ยังเต็มร้านอยู่เลยครับผมวันนี้โต้รุ่งเท่านั้นเพื่อนๆ สุดยอดเลยครับ และผมขอ ขอบคุณทุกคนครับที่ดูคลิปนี้ตั้งแต่ต้นจนจบ เสียดายเหลือเกินครับเวลาเราก็หมดลงแล้วเราต้องลากันก่อนแล้วไว้เจอกันใหม่ part หน้าครับสวัสดีครับขอให้ทุกคนมีความสุขกับการดูคลิปครับและสุขสันต์วันขึ้นปีใหม่ด้วยครับผม bye bye อันนี้อะไรอะสามทางป่ะ
ทางเดียวทางเดียวพี่ต้นผมบอก
เหรอ โหทางเดียวอะ ต้องมีล็อกว่ะ มีตัวจับอ่ะ นี่เราก็มาตีฮอนกันยันเช้าเลยครับผมตีฮอนกันยันเช้าครับสมาชิกเราเล่นกันสนุกสนุกครับ แต่โมโหก็มีด่ากันอยู่แล้วครับผม
แบบ แบบ
เน่
มึงกดนอนหลับแล้ว
นี่
มึงให้พี่ต้นตีมึง
นั่นแน่ นี่
ได้ได้พี่
คอมเมนเดอร์ด้วย
แบบ แบบแบบกดนอนแบบกดนอนเฉยๆแล้วให้ทีมนู้นลุมตีอะแหม
เฮ้ย เฮ้ยเราจะเสร็จเอาเนี่ยเราไม่มีตีไกลเลยอ่ะ
ก็มาดานไงพี่ต้น ไม่ได้ไงพี่ต้น
มันตีช้าไงแล้วดูไอ้เชี่ยฟิน ส้นตีนส้นตีนนี่โกงชิบหายเลย
เรียบร้อย
นี่ฮอนยันเช้าฮอนยันเช้านี่นี่
Little crazy, little crazy. About me back, about me back, about me back.